คุณผู้ชมคะพลาสติกนะคะได้ถูกนำมาพัฒนาเป็นบรรจุภัณฑ์ใส่อาหารโดยทั่วกัน แต่อย่างที่เราทราบกันดีนะคะว่าพลาสติกนั้นจะต้องมีการย่อยสลาย ซึ่งใช้ระยะเวลานานมากๆ แล้วก็ก่อให้เกิดปัญหาทางด้านของมลพิษเกี่ยวกับสิ่งแวดล้อมค่ะ ดังนั้นนะคะ การนำวัสดุธรรมชาติมาช่วยในการทำบรรจุภัณฑ์ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งทางเลือก ในการช่วยการลดปัญหาทางด้านของมลพิษ ซึ่งในครั้งนี้นะคะ จะพาคุณผู้ชมไปติดตามเรื่องราวของการพัฒนานวัตกรรมนะคะ ที่ผลิตเยื่อฟางข้าวและชานอ้อยสำหรับนำมาใช้ประโยชน์นะคะ ทางด้านของการผลิตเป็นบรรจุภัณฑ์ซึ่งแน่นอนค่ะว่านอกจากจะเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมแล้วนะคะ ยังเป็นการสร้างรายได้ให้แก่เกษตรกรอีกหนึ่งช่องทางค่ะ
ปัจจุบันนี้ค่ะการใช้ ภาชนะที่ย่อยสลายได้ทางชีวภาพอะค่ะกำลังเป็นเทรนด์ที่มาในปัจจุบันอย่างมากเลยเนื่องจากว่าในปัจจุบันเนี่ยมีพลาสติกหรือว่าโฟมที่ย่อยสลายยากอยู่มากทำให้มีผลกระทบกับปัญหาโลกร้อนแล้วก็ปัญหาต่างๆที่เกิดขึ้นในสิ่งแวดล้อมอะค่ะ การคิดค้นในการผลิตเยื่อกระดาษเพื่อการผลิตบรรจุภัณฑ์เนี่ยค่ะก็เลยเป็นหนึ่งในทางเลือกที่จะเข้ามาแทนที่การใช้โฟมในปัจจุบันนี้ค่ะ หน่วยงานที่สนับสนุนเป็นหน่วยงานแรกก็คือสวกค่ะหน่วยงานนี้นะคะให้ทุนสนับสนุนนะคะประมาณหนึ่งล้านบาทสำหรับการพัฒนาบรรจุภัณฑ์ย่อยสลายได้ทางชีวภาพโดยความร่วมมือของวิสาหกิจชุมชนแล้วก็เชื่อมโยงกับปลายน้ำที่ใช้งานก็คือบริษัทบรรจุภัณฑ์เพื่อสิ่งแวดล้อมนะคะ ขั้นตอนแรกนะคะที่สำคัญที่สุดก็คือการผลิตเยื่อค่ะการผลิตเยื่อเนี่ยเราก็จะมีกระบวนการในการผลิตในวิธีการต่างๆกันทั้งทางกลแล้วก็ทางเคมีซึ่งองค์องค์ความรู้ในการผลิตเยื่อเนี่ยค่ะเราก็จะกระจายสู่ชุมชนให้ชุมชนเนี่ยเป็นคนที่จะนำไปใช้ประโยชน์เนื่องจากว่าประเทศไทยเนี่ยเป็นประเทศที่มีเศษเหลือทิ้งทางการเกษตรหรือเราเรียกว่าผลพลอยได้ทางการเกษตรเนี่ยค่อนข้างเยอะโดยเฉพาะฟางข้าวชานอ้อยอ่าหรืออื่นๆนะคะอย่างเช่นใบสับปะรดอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราผลิตเยื่อเสร็จแล้วเนี่ยค่ะเราก็จะนำเยื่อที่ผลิตได้โดยชุมชนเนี่ยโดยการต้มหรือทางเคมีเนี่ยไปส่งให้กับบริษัทที่สามารถผลิตบรรจุภัณฑ์ได้แล้วก็พัฒนาสูตรการกันน้ำกันน้ำมันเพื่อใช้กับอาหารนะคะแล้วก็นำออกสู่ตลาดค่ะ ชุมชนในโครงการของสวกเนี่ยค่ะที่เราร่วมพัฒนาด้วยกันมาเนี่ยค่ะก็จะเป็นชุมชนต้นแบบวิสาหกิจชุมชนบ้านทุ่งโพที่จังหวัดอุทัยธานีค่ะจะเป็นชุมชนต้นแบบในการผลิตเยื่อฟางข้าวสำหรับการส่งต่อให้อุตสาหกรรมบรรจุภัณฑ์ค่ะแล้วก็นอกจากนั้นก็จะมีที่ชุมชนบ้านคาที่ผลิตเส้นใยสับปะรดนะคะแล้วก็จะมีชุมชนอื่นๆเล็กๆน้อยๆที่ผลิตเส้นใยอื่นๆอย่างเช่นตัวหญ้าแฝกอาจจะทำเป็นกระดาษสาที่เราเคยไปให้องค์ความรู้ต่างๆตามชุมชนนะคะ จากการนำงานวิจัยที่พัฒนากันมาลงไปใช้กับชาวบ้านนะคะก็ปรากฏว่าชาวบ้านเนี่ยให้การตอบรับเป็นอย่างดีเลยเนื่องจากว่าชาวบ้านเนี่ยได้รายได้เสริมแน่นอนต่อวันเนี่ยเขาตกวันละสามร้อยห้าสิบบาทซึ่งเป็นค่าแรงขั้นต่ำอยู่แล้วแล้วก็เป็นค่าเยื่อต่างหากที่เขาจะขายได้ในกิโลกรัมละกี่บาทก็ขึ้นอยู่กับต้นทุนแล้วก็บริษัทที่จะจ่ายให้อะค่ะ ความปลอดภัยต่อผู้บริโภคนะคะสำหรับบรรจุภัณฑ์ที่เราผลิตเนี่ยค่ะก็จะเป็นความปลอดภัยสำหรับการบรรจุอาหารโดยเฉพาะเลยซึ่งเราผ่านมาตรฐานในการ ทดสอบการสัมผัสกับอาหารนะคะโดยผ่านทางบริษัทบรรจุภัณฑ์เพื่อสิ่งแวดล้อมเหมือนกันค่ะ สุดท้ายนี้นะคะก็ต้องขอขอบคุณสำนักงานพัฒนาการวิจัยการเกษตรองค์การมหาชนนะคะภายใต้กระทรวงอวนะคะซึ่งช่วยสนับสนุนนะคะทุนวิจัยทางการพัฒนาชุมชนแล้วก็การต่อยอดไปถึงปลายน้ำซึ่งนำไปถึงการขายนะคะซึ่งทำให้ชาวบ้านเนี่ยมีรายได้เสริมนะคะส่งเสริมความเป็นอยู่ของชาวบ้านเนี่ยให้ดีขึ้นเป็นการใช้ผลพลอยได้ทางการเกษตรให้เกิดประโยชน์สูงสุดด้วยค่ะ
และนี่แหละค่ะคุณผู้ชมก็คือการสะท้อนให้เห็นถึงคุณค่าที่เหนือคำว่ามูลค่าจากความคิดสร้างสรรค์ของนักวิทยาศาสตร์ไทยนะคะที่นำนวัตกรรมมาใช้ในเรื่องของการแก้ไขปัญหาและยกระดับผลผลิตที่มีอยู่ภายในประเทศนะคะตอบโจทย์ความต้องการแล้วก็สามารถช่วยกันรักษาสิ่งแวดล้อมบนโลกของเราด้วยค่ะ